เอ้ยพี่แจ็คต้องโดนแฮ็ก
เมื่อทีมงานยังไม่รู้ว่าช่องแปปโฮโดนแฮกแฮก
ใช่ไหม
เออดิ
ทีมงานน่าจะช่วยหาวิธีเอาคืนมาให้ได้
อ้าวออกดิครับรอ
อ้าวไงเป็นนี้ล่ะฮะออกเฉย
อะไรอ่ะไป
บอกนะออกกันหมดเลยงานนี้
ไปกลับบ้าน
มีชวนคนอื่นกลับบ้านอีกต่างหากงานนี้
ออก
โอ้ทิ้งพี่แจ็คได้ลงคอ
เฮ้ย
แจ็คแปปโฮถึงก็ตกใจทีมงานออกกันหมดเลย
มึงไม่เห็นช่องอื่นเขาแก้ง่าย
มันเก้ได้กลับมาก่อนมาหาพี่แจ็คก่อน
เฮ้ย
หนักช่องโดนแฮกแฮกหากันได้อีกมืออาชีพสุดๆช่องแจ็คแปปโฮล่าสุดวันที่สิบเอ็ด ช่องก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิม ต้องรอ YouTube อย่างเดียวงานนี้เป็นกำลังใจให้แจ็คแปปโฮด้วยนะครับไปละ